เบิ่งละเบิ่งเห็ดเผาะ เบิ่งเป็นจั่งใดเห็ดเผาะนี่ เป็นตาอยากตากินบ่ สมเขาซาเขาลือกันบ่นี่
แกงเห็ดเผาะ
โอ้ เห็ดเผาะพี่น้อง
น้ำมาก่อนจักหน่อย มันแกงใส่น้ำหลาย
โอ้ นี่น้ำมาก่อน ดังไฟพร้อมสิแกงเห็ดเผาะเลย เอฟซี สู่ผู้สู่คน ได้กินกันนะบ่ทั้งพุ้น มื้อนี้ก็ก่อนสิลงคลิป บ่าวก่อยก็เบิ่งในเฟซในไลน์ก็ รถมาเอาเห็ดเผาะตำกันกับรถ 10 ล้อ พี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดเผาะแตกแซวซ่าอยู่ เต็มหนทางเลย ห่วย ได้อีดอกเป็น 20-30 กระสอบปุ๋ย
เขาสิไปส่งวารินเนาะ
เขาสิส่งไปส่งวารินครับผม ก่อนบ่าวก่องก๋อยสิลงคลิป บ่าวก่องก๋อยเบิ่งในไลน์ในเฟซ โอ้ย คือคักแน่แท้ เห็ดเผาะเต็มหนทางเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ปากทางปลาขาว เขาลงทุนมาเป็นแสนพู้นแหล้วผมว่า ตัวนี้ เห็ดเผาะตัวนี้ซื้อเอาดอกพี่น้อง ซื้อเพื่อพอได้แกง
แกงได้แล้ว
แกงได้เลยพี่น้อง บาดนี้ ลงสู่สนามเลย โอ้ เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะ
แกงใส่ผักติ้ว
ใส่ผักติ้วพร้อม
ใส่ผักติ้ว
แกงใส่ผักติ้ว แล้วก็ใส่ผักอีตู่ นี่ครับ เครื่องปรุงของอันแกงเห็ดเผาะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับ ต่างประเทศหรือในประเทศก็ตามนะครับเด้อ อยู่ไสอยู่ในซอกในมุมก็ เห็ดเผาะคุมื้อนี่เพิ่งออก ออกหลายพี่น้อง ช่วงผมไปเห็นอยู่ช่องหันมา อยู่ประเทศกัมพูชา โอ้ย ค้าขายเห็ดเผาะโดยเฉพาะเลยพี่น้อง โอ้ย เรียงแถวกันเข้าพี่น้อง 100 กว่าคันอยู่ดอกรถสุก
ปีนี้ออกหลายปีนี้
ปีนี้ออกหลายพี่น้อง เขาคาดกวดเอาเขาว่า ในประเทศเขา
บ่มีคนขึ้นสองอันมาเลยเขาไปหาเอา
บาดนี้ <coughs> บ่าวก่อยสิเว้าสู่ฟัง อยู่ประเทศเขานั่นบ่มีสารพิษพี่น้อง แล้วก็เขาบ่ใช้ยา เขาบ่นำยาเข้าประเทศเขาพี่น้อง บ่คือประเทศไทย ของประเทศไทยหากินยากเด้อพี่น้อง ประเทศอื่นเขาบ่ได้เอาสารพิษเข้าประเทศเขาเลยนะครับพี่น้อง เอฟซี ตัวนี้ผมก็ซื้อเอาได้ย่อยแล้ว พอได้กินพอหายอยากพี่น้อง กำลังแกงพี่น้อง โอ้ ออนซอนนะครับ สินค้าเขารถตำกัน โอ้ย เห็ดเผาะดุบคักอยู่ดอกผมว่า คนผมย้านตายอยู่ดอกคน หน้ารถย่อเข้ากันเลยว่าซั่น ผมเบิ่งในเพจในเฟซในไลน์เด้อครับเด้อ ครับ เห็ดเผาะนี่บ่เหี่ยคับทางเลยพี่น้อง เป็นกระสอบพี่น้อง ได้อีดอก 30 กระสอบอยู่ว่าผมว่า บ่ 30 ก็ 20 กว่านี่ล่ะ ผมแนมเบิ่งในเฟซ
มันเต็มรถเนาะ
ครับผม ไผเนาะโทรมาเนาะบัดเนาะ คือมีอันนี้ขึ้นนำ
ก็รับติล่ะนั่นดิ รับ
เฮ้ยเวอร์ เวอร์ มีคนโทรมาบ่เนี่ย อันเวอร์ นี่ นี่ นี่
เออ เออ คนโทรมา
โอ้ย อัดคลิปอยู่พี่น้อง มีคนโทรเข้า สายเข้าพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆ
เขามาขายเห็ดเผาะคือกัน
เขามาขายเห็ดเผาะคือกัน <laughs> ครับ อ่ะ เดี๋ยวตอนกินผมสิถ่ายลงคลิปจักหน่อย จักคราวเด้อพี่น้องเด้อ เอาส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟซี สู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อ มามื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงกับบ่าวก่องก๋อย มีทอดปลาทูเค็มครับผม ทอดปลาทูเค็ม แล้วก็แกงเห็ดเผาะครับผม แกงเห็ดเผาะแซ่บครับผม มาครับ เอฟซี มาแซ่บนำกันกับบ่าวก่องก๋อย channel เอามา เอฟซี มา มา โอ้ย ข้าวก็หินหลายพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นทอดปลาทูเค็มพี่น้อง สองอย่างครับผม มาครับ เอฟซี สู่ผู้ทุกคนครับผม อ่ะ ก่อนสิกินก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดอกกระดิ่ง ในการแจ้งเตือนยามบ่าวก่องก๋อยลงคลิปต่อไปพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับ เอฟซี สู่ผู้ทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งช่องน้อยๆของบ่าวก่องก๋อย channel ให้กำลังอกกำลังใจ คอมเมนต์มาหาบ่าวก่องก๋อย ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผม มาครับ คำแรกแหกหมานจากบ่าวก่องก๋อย หน้าฝนครับผม แมงวันหลาย ตำรวจปลาทูเค็มพี่น้อง เนาะ แกงเห็ดเผาะ แมงวันหลายครับผม ต่อไปนี้ลงคลิปบ่าวก่องก๋อยสิได้กางมุ้ง กางมุ้งลงคลิปอีกพี่น้อง แมงวันรบกวนผมหลายแฮง ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับเด้อ บ่าวก่อยขาดลงคลิปไปสองมื้อ บ่าวก่อยครับ บ่มีหยังลงพี่น้องเอ้ย จักสิหาหยัง บ่าวก่อยก็บ่ได้ไปทางใดซุมื้อ ขอโทษขออภัยหลายครับผม เห็ดเผาะครับผม หน้าเห็ดเผาะกะเห็ดเผาะหลายพี่น้อง พี่น้อง
แซ่บอยู่อะ
แซ่บอยู่ ขอบคุณครับ มันเนาะ ผักติ้วพร้อม ผักติ้วพร้อมเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะครับ เอฟซีเนาะ ช่างเพิ่นมาเฮ็ดบ้าน มาต่อเติมบ้านข้างๆ กัน มันสิเป็นรบกวนกับผมลงคลิปพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม เอาส่ำนี้นะครับผม ช่างเพิ่นมาเฮ็ด รบกวนผมลงคลิปเนาะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลาย ขอบคุณครับ